บทท่องธาตุกรรมฐานสี่ ธาตุดินเรียกปฐวีธาตุ ธาตุน้ำเรียกอาโปธาตุ ธาตุไฟเรียกเตโชธาตุ ธาตุลมเรียกวาโยธาตุ ธาตุอันใดที่มีลักษณะแข็งแข็ง ธาตุนั้นเป็นธาตุดิน ธาตุดินที่มีในกายนี้คือ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า ธาตุอันใดที่มีลักษณะเอิบอาบ ธาตุนั้นเป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำที่มีในกายนี้คือ ดี เสลด หนอง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา เปลวมัน น้ำลาย ไขข้อ น้ำปัสสาวะ ธาตุอันใดที่มีลักษณะร้อน ธาตุนั้นเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟที่มีในกายนี้คือ ไฟที่ยังกายในอบอุ่น ไฟที่ยังกายให้ทรุดโทรม ไฟที่ยังกายให้กระวนกระวาย ไฟที่เผาผลาญอาหารให้ย่อย ธาตุอันใดที่มีลักษณะพัดไปมา ธาตุนั้นเป็นธาตุลม ธาตุลมที่มีในกายนี้คือ ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้อง ลมในไส้ ลมพัดไปตามตัว ลมหายใจ ความกำหนดพิจารณากายนี้ให้เห็นว่าเป็นแต่เพียงธาตุสี่ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เรียกว่าธาตุกรรมฐาน ท่องธาตุกรรมฐานสี่ทุกวัน อย่างน้อยวันละ10จบ เป็นสมาธิเป็นบุญกุศลให้กับตนเองทุกวัน